จำแทบไม่ได้ เวียร์ ศุกลวัฒน์ไว้หนวดเคราดกหล่อไปอีกแบบ คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลายบทบาทปัจจุบันหนุ่มเวียร์สร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับภรรยาวิกกี้ พีมนยามีทายาทตัวน้องน้องวิรินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ซึ่งหนุ่มเวียร์มักจะทำคลิปลงช่อง YouTube เผยโมเมนต์ครอบครัวและโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมบ่อยๆ ท่ามกลางแฟนคลับต่างชมความน่ารักของพวกเขาล่าสุดทุกคนต่างตะลึงกับลุคใหม่ของหนุ่มเวียร์ไว้หนวดยาวจนแทบจำไม่ได้แต่บอกเลยค่ะว่าลุคนี้ก็ให้ความเท่คมเข้มหล่อไปอีกแบบเหมือนกัน จำแทบไม่ได้ เวียร์ ศุกลวัฒน์ไว้หนวดเคราดกหล่อไปอีกแบบ คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลายบทบาทปัจจุบันหนุ่มเวียร์สร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับภรรยาวิกกี้ พีมนยามีทายาทตัวน้องน้องวิรินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ซึ่งหนุ่มเวียร์มักจะทำคลิปลงช่อง YouTube เผยโมเมนต์ครอบครัวและโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมบ่อยๆ ท่ามกลางแฟนคลับต่างชมความน่ารักของพวกเขาล่าสุดทุกคนต่างตะลึงกับลุคใหม่ของหนุ่มเวียร์ไว้หนวดยาวจนแทบจำไม่ได้แต่บอกเลยค่ะว่าลุคนี้ก็ให้ความเท่คมเข้มหล่อไปอีกแบบเหมือนกัน